หน่อไม้จ้าหน่อไม้กล้วยกะหมีมะกอกกะหมี
โอ้โห
เอ้า พอดีเลยยายนั่ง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 
ป๊าด
มื้อนี้โปรโมชั่น <laughs> มื้อนี้มีโปรโมชั่นเลือกเอาเลย
ฮะ อุ้ย
ผู้หายแจกฟรีผู้ดีเครื่องราคา
ป๊าด โปรโมชั่นเดี๋ยวคือดีแหละ
แมน
อันขายจังไดราคาเนี่ย
ยี่สิบทุกอย่าง
ยี่สิบทุกอย่าง
แมนครับผม
อืมข่อยต้องการกล้วย
<laughs> ฮะ
แล้วข่อยก็ต้องการหน่อไม้เอ้าเขาเอาหน่อใหญ่ดอกจะเป็นตาแซ่บ
เอาเลือกเอาเลย
ฮะ
<laughs> เลือกเอา
ใส่ถุงให้เนี่ยค่ะ
เอาใส่ให้อยู่แล้วจะฟ้าวไปหยัง
<laughs>
ฮะ บ่ต้องกลัวค่ายข้องนะมีทุ่งอยู่แล้วบ่ต้องยาน
โอ้ย
เออยานแต่บ่ได้เนาะทุ่งนี้ก็ได้กูยกให้เบิดเลยล่ะ
ก็ย่านมาใส่เนาะก็ย่านในถือเนาะ <laughs>
เอา
โปรโมชั่นว่างใดก็ค่ะ
ผู้หายแจกฟรีผู้ดีเครื่องราคา
อ๋อ ผู้ให้แจกฟรีผู้ดีเครื่องราคา
เอา แมน
โอ้ยเนาะแต่ว่าสำหรับข่อยอ่ะ ข่อยให้เจ้าไปเป็นร้อยเลย ข่อยเจ้าไปเป็นร้อยโปรโมชั่นน่ะ
เอาสิมาให้ยังเป็นร้อยช่างมาแท้เดียวเนี่ย
ให้เป็นร้อยเลยจ้าให้เป็นร้อยเลย
โอ้ ยจะมาดูถูกกันไม่เอา เอา
บ่ได้ดูถูก โอ้ย
ดูถูกกันสัสๆนะแบบเนี้ย
เอาข้าสั่นกะเอาเต็มที่ไปลดไปบ่ต้องลดก็ได้เออถ้าสั่นอยากลดก็ลดเอาสั่นน่ะสองอย่างสี่สิบเอาให้จ่ายยี่สิบก็ได้ค่ะน่ะ เอาเครื่องราคา
เอาจิมายี่สิบจังใด
แน่ให้ร้อยก็บ่เอาให้ยี่สิบก็บ่เอาโอ้ยเนาะ
เอาเอาเอาไป
ฮะ
เอาไปเลย เอาไปให้ ให้ ก็ยังว่าโปรโมชั่น โปรโมชั่นจำบ่ได้ที่ผู้ให้แจกฟรี ผู้ดีเครื่องราคา พอว่าเอาไปอีกเอาเอา คือข้อซอกมานี่มันก็ต้องได้ไล่กว่าหมู เอา เอาไปอีก
โอ้
ผู้ให้แจกฟรีผู้ดีเครื่องราคา ว่ามันข้อซอกหมาเอาเอาไป โอ้ยของบ่คือเอ้ย
โอ้
เอา
กูสิเอาบ่น้อมื้อนี้
คือบ่พอใจเอาอีกบ่ขนาดเอาอีกบ่
โอ้กูสิเอาบ่น้อมื้อนี้
เอานี่กินให้มันหักหำออกรถเอา ผู้ให้แจกฟรีผู้ดีเครื่องราคาเอา
กูสิดีใจวะเนี่ย
เอากูสิได้เข้าบ้านเอา เอาบ่เด้อเนี่ย
โอ้ยเว้าอยู่นี่จะว่าข่อยผู้ให้ติ
เอา ที่เว้าตรงๆก็จะกระไหลอยู่นะก็เอาให้ซื่อๆนี่นะเอาเอาไปรถ
ป๊า ดเจ้าหูบ่
หูหยัง
ตาทั่วมากเจ้าเนี่ยผัวข่อยในย่องว่าข่อยผู้ดีซุมื้อ โอ้ยบ่สูนหลายเห็นว่ากูบ่เอา เสียศักดิ์ศรีคนผู้จบผู้งามสิมาว่าข่อยคือขอสองหมาจังไดดูนี่
อัน
ใส่จากบาทซะบ่
พวกจะวางได้ก็
ผู้ดีตางาม ป๊าดเฒ่าเจ้าคือผู้ดีตางามแถบผัวข่อยชมนั่งข่อยซื้อมือ
เอาบ่แม่นมันเมาตี ตาฟางมั้ง เฮ้
โอ้
มันตาฟาง
เงืดไหล
บ่เอาตีเอา ให้ซื่อๆ
กูไปเครียดแต่น้องมือนี่
เอาคนผู้หายก็ให้ซื่อๆแล้วเนาะ